แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม เมื่อวานเข้าตัวเน้น 51 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 3 รอง 4 ครับผม ตัวเน้น 34 กับ 48 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม เมื่อวานนี้ให้เด่น5รอง1ครับผม3ตัว159กับ015นะครับ2ตัว50 51 59แล้วก็10กับ19ครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผม373กับ45ก็ได้วิ่งรูด5ล่างครับผม รอบปกตินะครับผม377กับ03ก็หลุดไปครับ VIP ครับผม651กับ65นะครับผมก็จะได้วิ่งรูด5นะครับผมวิ่งรูด5ล่างบนครับผมสำหรับสายเจาะก็จะเข้าที่51นะครับผมเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม เข้าที่51นะครับผมเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม สรุปวันนี้สายวิ่งรูดก็จะได้3เด้งนะครับผมสายวิ่งรูดก็จะได้3เด้งสำหรับสายเจาะก็จะเข้า2ตัวบนนะครับผมรอบ VIP 51นะครับเป็น2ตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม2 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น3ครับผม เด่น3รองเป็น4นะครับเด่น3รอง4ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้นะครับผม0 3 4ครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้จะได้1 4 8ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา0 3 4ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็1 4 8ครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น3ครับผมเด่น3เด่น3ตัว0 3 4นะครับผม เราก็จะตัด2ตัวเด่นได้30ครับผม30กับ34นะครับผม รอง4ครับผมรอง3ตัว1 4 8นะครับเราก็จะตัด2ตัวรองได้40นะครับผม40นี้ยกมาจากชุดเด่นนะครับผมแล้วก็41ครับ48นะครับผม ตัวกันนะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ชุดเด่นนะครับผมตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองนะครับผม18ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยรวมนะครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผม2 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม วันนี้ได้เด่น3รอง4ครับผม เด่น3ตัว0 3 4รอง3ตัว1 4 8ครับผม เด่น3รอง4นะครับเด่น3ตัว0 3 4รอง3ตัว1 4 8ครับผม เด่น2ตัวครับผม30 34รอง2ตัว40 41 48ตกกันเป็น18ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ30 34รอง2ตัว40 41 48ตกกันเป็น18ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น3รอง4ครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น3รอง4ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่034ครับผม034นะครับผม34ครับผม กับ48นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่3ตัวนะครับผม034ครับผม2ตัว34กับ48ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยรวมในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ